อ่ะคุณครูจะอัดวิดีโอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาจะพบกับครูฝนเนาะ มาเจอกันนะคะในภาคบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้มีเด็กๆเข้ามาเรียนซูมทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าหัวข้อวันนี้ที่คุณครูจะสอนนะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไร พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะลูก อ่ะถ้าสัญญาณคุณครูหลุดยังไงเด็กๆก็อะไรคะ เด็กก็ทักเข้ามาใหม่นะลูกนะ คุณครูจะรับให้ใหม่ วันนี้สัญญาณคุณครูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพูดถึงในส่วนของสองคำนะคะ หัวข้อนี้นะคะ จริงๆแล้วถามว่าเรียนไปหรือยังเรียนไปแล้วนะ แต่ว่าวัดผลและประเมินผลนะคะ ไม่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ก็เลยเอามาอะไรคะ เอามาทบทวนให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เด็กๆสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ ได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้น หัวข้อที่ครูจะพูดถึงในวันนี้นะคะ จะเป็นสองหัวข้อเลย True in One นะคะ ก็คือหัวข้อของคำเป็นและคำตายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราเรียนเอาความรู้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็จะให้เด็กๆไปทำกิจกรรมนะคะ ในส่วนของบทที่สองนะคะ หัวข้อของคำเป็นและคำตาย แล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะโอเค เราไปหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อของคำเป็นกับคำตาย หัวข้อแรกก็คือคำเป็นค่ะ ลักษณะของข้อสังเกตของคำเป็น คำว่าเป็นในที่นี้นะคะ ก็คือลักษณะของคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ ในแม่กอกา และจัดอยู่ในลักษณะของคำที่ผสมด้วยห้ามาตราตัวสะกด อ่ะ เด็กๆคะ โดยเฉพาะตัวสะกดในภาษาไทย ถ้าเป็นลักษณะของมาตราตัวสะกดในภาษาไทย โดยปกติแล้วเรามีมาตราตัวสะกดในภาษาไทยทั้งหมดกี่มาตราลูก ตอบคุณครูสิ ตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราคะ แบ่งออกเป็นกี่มาตราลูก ตัวสะกดหรือมาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่มาตราคะ ใครตอบได้ อ่ะ ตอบหน่อยเร็วเร็วๆ มีกี่มาตราคะ ตอบมาค่ะ มีกี่มาตราคะ ตัวสะกดหรือมาตราตัวสะกด หรือพยัญชนะท้ายพยางค์ลูก อ่ะ มันมีทั้งหมดกี่มาตราลูกทั้งหมด เอาทั้งหมดนะ ยังไม่พูดถึงในเรื่องของคำเป็นนะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจัด กบกบกลกลพวกนี้น่ะ อ่า โอเค มีทั้งหมดกี่มาตราคะ
แปดมาตราค่ะ
อ่า แปดมาตราใช่ไหมคะ โดยปกตินะคะ มาตราตัวสะกดไทยจะมีทั้งหมดแปดมาตราด้วยกันใช่ไหมคะ ในแปดมาตราตรงนั้นนะคะลูก เราจะเอามาเป็นหลักข้อสังเกตระหว่างคำเป็นกับคำตาย ซึ่งมันจะมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูนะคะ หลักข้อสังเกตข้อที่หนึ่งนะคะ ของคำเป็นนะลูกนะ จะเป็นลักษณะของคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกานะลูกนะ แม่กอกาก็คือเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะผสมด้วยหนึ่งพยัญชนะต้น สอง ผสมด้วยสระ และสามผสมด้วยรูปวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีกี่รูปกี่เสียงนะเด็กๆ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีกี่รูปกี่เสียงคะ ปหกแล้ว ตอบซิ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีกี่รูปกี่เสียง วรรณยุกต์ ได้ไหมเอ่ย
สี่รูปห้าเสียงค่ะ
รูปห้าเสียง
มีสี่รูปห้าเสียงอุ้ยวันนี้มีนักเรียนเข้าเรียนแค่คนเดียวนะคะนักเรียนเนาะตอบอยู่คนเดียวทั้งห้องเลยนะคะมีสี่รูปห้าเสียงนะคะรูปมีสี่รูปได้แก่รูปอะไรบ้างตอบพร้อมกันสิรูปที่หนึ่งคือรูป รูป รูปอะไรคะรูปที่หนึ่ง รูปอะไรลูกวรรณยุกต์วรรณยุกต์ เร็วๆเร็วๆช่วยกันทำมาหากินเร็วๆเข้ารูปที่หนึ่งรูปอะไรเปิดไมค์ตอบเวลาให้เปิดไมค์เปิดไมค์หนึ่งรูปเอกสองรูปโทสามรูปตรีสี่รูปจัตวาเสียงมีห้าเสียงได้แก่เสียงที่หนึ่งเสียงสามัญเสียงที่สองเสียงเอกเสียงที่สามเสียงโทเสียงที่สี่เสียงตรีและเสียงที่ห้าเสียงจัตวานั่นเองนะคะดังนั้นหลักข้อสังเกตข้อที่หนึ่งลูกคำเป็นจะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกาก็คือแม่กอกานี้จัดอยู่ในมาตราพิเศษจะไม่มีพยัญชนะตัวสะกดนะลูกนะยกเว้นนะคะยกเว้นยกเว้นเนาะอ่ะผสมด้วยสระเสียงยาวด้วยนะคะเสียงยาวนะสระเสียงยาวได้แก่อะไรบ้างสระอา อีอืออูเอเอือเอืออ่ะเอือสิเนาะเอือนะคะไม่ใช่เอือนะคะเอือเสียงสั้นเนาะนี่คือลักษณะของตัวอย่างของคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวยกเว้นยกเว้นคืออะไรยกเว้นก็คือข้อยกเว้นคำที่ผสมด้วยสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายและสระเอาคำที่ผสมด้วยสระสี่ตัวนี้จัดอยู่ในลักษณะของคำเป็นถึงแม้ว่าสระสี่ตัวนี้จะเป็นสระเสียงอะไรลูกอัมไอไอเอาจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะเนี่ย ถ้าจัดถ้าจัดหลักของมันสระอัมสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มลายแล้วก็สระเอาจัดอยู่ในลักษณะของสระเสียงอะไรคะ สระแบ่งออกเป็นสองอย่างหนึ่งคือสระเสียงสั้นและสองสระเสียงยาวถามว่าอัมไอไอเอาจัดอยู่ในลักษณะเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะนักเรียน หืมอุ้ยนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ปหนึ่งเลยนะเนี่ย เรียนมาตั้งแต่ชั้นปหนึ่งชั้นอนุบาลเลยสระอัมสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายจัดอยู่ในลักษณะเสียงสั้นหรือเสียงยาวเด็กๆจบได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกมันมันมีสั้นกับยาวค่ะถ้ามันไม่สั้นมันก็ยาวค่ะนักเรียนมันมีแค่นั้นเธอคิดอะไรเยอะตอบมาค่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆช่วยกันทำมาหากินเร็วๆค่ะเสียเวลา
เสียงสั้นค่ะ
เด็ก
เสียงสั้นค่ะ
สระเสียงสั้นสระสี่ตัวนี้จัดอยู่ในลักษณะของสระเสียงสั้นแต่เอ๊ะคุณครูบอกว่าอ่ะลักษณะข้อสังเกตของคำเป็นมันผสมด้วยสระเสียงยาวนะและไอ้เจ้าตัวสระอัมไอเอาเนี่ยมันเป็นสระเสียงสั้นแต่ทำไมครูฝนบอกว่ามันจัดอยู่ในลักษณะของคำเป็นล่ะในเมื่ออัมไอเอามันไม่ใช่สระเสียงยาวก็เพราะว่าสระสี่ตัวนี้มันลงท้ายด้วยอะไรคะมาตราตัวสะกดที่ที่จัดอยู่ในลักษณะของคำเป็นเช่นสระอัมลงท้ายด้วยออะอะอะมออัมใช้ตัวอะไรสะกดมอม้าสะกดไอออะอะอะยอไอใช้ตัวอะไรสะกดยอยักษ์สะกดไอยะอ่ะไอยะทั้งสองตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นไอไม้มลายไอไม้ม้วนนะคะสองตัวนี้ใช้ยอยักษ์สะกดแล้วสระเอาใช้ตัวไหนสะกดลูกสระเอาใช้ตัวไหนสะกด สระเอาใช้วอแหวนสะกดดังนั้นสระอำเป็นมาตราแม่กลมสระไอเป็นมาตราแม่เกยและสระเอาเป็นมาตราแม่เกลดังนั้นจัดอยู่ในลักษณะของคำเป็นค่ะเพราะคำเป็นก็คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวแม่กอกายกเว้นคำที่ประสมด้วยสระอำไอไอเอาเพราะสระสี่ตัวนี้จัดอยู่ในลักษณะแม่กลมแม่กลและแม่เกลนั่นเองนะคะหลักข้อสังเกตข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วมาดูหลักข้อที่สองคำที่ประสมด้วยมาตราห้ามาตราตัวสะกดดังต่อไปนี้ได้แก่มาตราที่หนึ่งมาตราแม่กงสองมาตราแม่กลมสามมาตราแม่กลสี่มาตราแม่เกยและห้ามาตราแม่เกลเด็กๆเห็นไหมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะสระอำใช้ตัวอะไรสะกดใช้มอม้าสะกดซึ่งมอม้าเป็นคำที่สะกดในมาตราแม่แม่กลมนะคะสระเอยนี่เห็นไหมสระเอยเนี่ยแม่เกยเนี่ยเห็นไหมแม่เกยก็ใช้อะไรคะใช้ยอยักษ์สะกดซึ่งเป็นเสียงสระไอทั้งสองตัวเลยนะและแม่เกลนะคะก็เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอาดังนั้นสระสามตัวนี้นะคะเป็นลักษณะของมาตราตัวสะกดที่เรียนเสียงด้วยผสมด้วยสระเสียง เสียงสั้นแต่มันเป็นมาตราตัวสะกดในหลักข้อสังเกตของคำเป็นนั่นเองนี่คือที่ไปที่มานะให้เธอสังเกตให้ได้นะคะหัวข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะโอเคผ่านไปค่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นลักษณะของคำเป็นคำเป็นหลักข้อที่หนึ่งเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวแม่กอกาสองเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำไอไอเอาซึ่งผสมด้วยอะไรคะสระเสียงสั้นแต่ว่ามันเป็นลักษณะของหลักข้อสังเกตมาตราตัวสะกดสามมาตรานั้นเนาะคำที่หนึ่งนะคะดูนะคะคำว่าโยงใยคำที่สองคำว่ากลมกล่อม คำที่สามคำว่าเคว้งคว้างอันนี้เป็นคำควบกล้ำหมดเลยนะลูกนะสองคำนี้ คำที่สี่โกงกางห้าเกี่ยวข้าวหกดวงดาวเจ็ดตากลมนะคะตากลมหรือจะตากลมนะนะได้หมดนะนี่นะแต่ว่าต้องอ่านให้ดีๆนะตากลมก็ได้ตากลมก็ได้แต่คุณครูต้องการคำว่าอะไรคะอ่ะเอาอะไรดีเอาตากลมหรือตากลมได้หมดนะคะลมโชยแล้วก็สวยงามเห็นได้ว่าโยงใยสระโอเสียง เปิดไมค์ได้นะคะ สระโอเสียงอะไรลูกเสียงยาวใช้งองูสะกดนะคะใยก็สระไอไม้ม้วนดังนั้นโยงใยเป็นคำเป็นกลมกอโอมอกลมสระโอลดรูปเสียงสั้นแต่มีมอม้าสะกดถ้าสระเป็นสระเสียงสั้นให้เด็กๆดูที่พยัญชนะตัวสะกดนะลูกว่ามันเป็นตัวสะกดมาตราใดให้เรายึดที่มาตราตัวสะกดนั้นนะคะกล่อมก็สระอเสียงยาวนะคะแล้วก็มอม้าสะกดเคว้งสระเอเสียงยาวนะคะงองูสะกดคว้างสระอาเสียงยาวแล้วก็งองูสะกดโกงกลางสระโอเสียงยาวโกงงองูสะกดกลางอางองูเกี่ยวสระเอียเสียงยาวข้าวสระอาแล้วก็วอแหวนดวงสระอัวเสียงยาวใช้งองูสะกด ดาวสระอานะคะเสียงยาวแล้วก็วอแหวนสะกดอ่ะตากลมเนาะอ่ะตากลมนะคะตากสระอาใช้อะไรคะกอไก่สะกดแต่ถ้าเราแยกนะคะถ้าเราแยกอ่ะนี้ในที่นี้เนาะอยากให้เป็นอ่าตากลมนะคะเพราะว่าถ้าตากลมมันก็จะเป็นแม่กกเนาะอ่าเอาเป็นตากลมนะคะตากลมตัวนี้สระอาเสียงยาวกลมตัวนี้มอม้าสะกดลมโชยนะคะลมโชยสระโอลดรูปแต่มอม้าสะกดโชยสระโอยอยักษ์สะกดเห็นไหมคะเสียงยาวแล้วก็เป็นมาตราตัวสะกดนะคะสวยงามสวยสระอัวยอยักษ์สะกดงามสระอามอม้าสะกดนี่คือหลักข้อสังเกตของลักษณะของคำเป็นนะคะนักเรียนซึ่งจะมีความอะไรคะมีความชัดเจนนะคะถ้าสมมติว่ามันเป็นคำที่มีหลายพยางค์เด็กๆก็ต้องพิจารณาว่าพยางค์ที่หนึ่งนะคะเสียงสั้นหรือเสียงยาวถ้ามันเป็นเสียงสั้นแต่ตัวสะกดเป็นลักษณะของมาตราตัวสะกดนะคะในมาตราของคำเป็นเด็กๆก็จะอยู่ในลักษณะของคำเป็นไปเลยนะคะโอเคค่ะผ่านไปในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สองกันหัวข้อที่สองในวันนี้ก็คือคำตายคำตายก็คือคำที่มีชีวิตสั้นๆจำไว้นะคำเป็นก็คือคำที่มีชีวิตยืนยาวนะเธอคิดแค่นี้คำตายมีชีวิตสั้นๆนะคะรีบอะไรคะตายไปแล้วก็คือเสียชีวิตเนาะก็เสียงมันจะสั้นจำแบบนี้นะคำตายก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกานะคะและก็เป็นคำที่ผสมด้วยสามมาตราสามมาตราที่ว่านี้ก็คือมาตราที่เหลือจากอะไรคะจากที่เราสังเกตไปเมื่อสักครู่นี้เหลือมาตราใดบ้างนักเรียนที่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่ยถึง มาตราอะไรบ้างลูกอีกสามมาตราเราพูดถึงมาตราแม่กกใช่ไหมคะแม่กดแม่กบนะคะซึ่งมีสามมาตรานี้นักเรียนที่มันต่างจากมาตราตัวสะกดของคำเป็นใช่หรือไม่ใช่เพราะมันมีแค่สามมาตราเท่านั้นเองนะคะเรากำลังพูดถึงสามมาตรานี้นะถ้าคำลักษณะของคำตายจะเป็นคำที่ผสมด้วยสามมาตราที่เป็นลักษณะของคำที่แตกต่างจากมาตราอะไรคะมาตราห้ามาตราแรกนั้นมาตราของคำเป็นมีมาตราอะไรบ้างนะหนึ่งแม่กงสองแม่กลสามแม่กลมสี่แม่เกยและห้าแม่แม่เกลซึ่งใช้วอแหวนสะกดดังนั้นเหลืออีกสามมาตราลูกที่เราจะใช้เป็นหลักข้อสังเกตของคำตายหนึ่งแม่กบสองแม่กดสามแม่กบได้ทั้งคำที่สะกดตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานั่นเองนะคะถ้าเด็กๆเจอสามมาตรานี้ตัวสะกดให้จัดอยู่ในลักษณะของคำอะไรทันทีคำตายนั่นเองนะคะหลักข้อที่สองลูกคำตายนะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นเมื่อสักครู่นี้สระเสียงยาวใช่ไหมคะ R E U O พวกนี้เป็นสระเสียงยาวแต่ถ้าเป็นลักษณะของคำตายจัดอยู่ในลักษณะของสระเสียงสั้นสระเสียงสั้นเช่นอะ อิ อุ เอ แอ เอือ อัวใช่ไหมคะนี่คือลักษณะของสระเสียงสั้นยกเว้นสระสี่ตัวนั้นอัมไอไอเอาจัดอยู่ในลักษณะหลักข้อสังเกตของคำเป็นนั่นเองนะคะโอเคตามนี้นะคะนี่ก็คือหลักข้อสังเกตของคำเป็นและคำตายกันอ่าทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะไปดูตัวอย่างของคำตายกันบ้างว่าเอ๊ะไอจุดตัวคำตายนะคะมันจะมีความแตกต่างจากคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะโอเคคำที่หนึ่งเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าลักษณะของตัวหนังสือสีแดงที่คุณครูมาร์กเอาไว้นี้เป็นลักษณะของข้อสังเกตลักษณะของคำตายนะลูกนะเช่นสัปดาห์ผสมด้วยสระอะตัวไหนสะกดลูกปอปาสะกดนะคะอันนี้แต่ศัพท์นะอันนี้เป็นลักษณะของคำตายนะแต่คำว่าดานี้เป็นลักษณะของคำเป็นแต่คุณครูต้องการเน้นเป็นคำก็เลยเน้นเป็นลักษณะของตัวหนังสือสีแดงให้เด็กๆดูแต่ดาจริงๆแล้วเป็นลักษณะของคำเป็นนะลูกนะแต่ว่าเราต้องการเน้นคำที่เป็นลักษณะของปอปาสัปดาห์จึงเป็นจัดอยู่ในลักษณะของคำตายนะคะสรรพคุณก็จะมีสองพยางค์ศัพท์กับคุณใช่ไหมศัพท์นะคะสระอะแล้วก็มาตราแม่กบสะกดใช่ไหมพอพานน่ะแต่คุณสระอุแต่ดันมีตัวอะไรสะกดนอหนูซึ่งนอหนูนะคะก็คืออะไรคะเสียงของนอหนูก็คือคอควายสระอุนอนีนแต่มันเป็นเสียงนอหนูไงซึ่งนอหนูจัดอยู่ในลักษณะของคำเป็นแต่ครูต้องการเน้นคำว่าสรรพคุณก็เลยไม่อะไรคะไม่แยกพยางค์นะโอเคดังนั้นสรรพคุณจึงจัดอยู่ในลักษณะของคำตาย ประกาศเสียงมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะอาสระเสียงยาวนะลูกแต่จัดอยู่ในลักษณะของคำตายก็เพราะว่าคำว่ากาศสะกดด้วยดอเด็กก็คือสอสลาใช่ไหมคะเป็นเสียงดอเด็กเนาะศรัทธาอันนี้ก็ดอเด็กนะคะไม่แยกพยางค์นะคะทาก็สระอาเสียงยาวแต่เราเขียนเป็นคำประทับบอใบไม้สะกดกระชับบอใบไม้สะกดกษัตริย์ก็ตอเต่าสะกดก็คือดอเด็กนั่นแหละเสียงดอเด็กซึ่งเป็นมาตราแม่กดนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆอ่าโอเคผ่านไปแล้วนะคะระหว่างข้อแตกต่างระหว่างคำเป็นและคำตายจบไปแล้วนักเรียนทีนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้ที่คุณครูจะให้เด็กๆได้ลองฝึกนะคะขอดูหน้านี้ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะได้ลองฝึกวิเคราะห์เกี่ยวกับลักษณะของคำลูกฝึกวิเคราะห์เกี่ยวกับลักษณะของคำเป็นและคำตายนะคะให้ถูกต้องจากลักษณะของคำทั้งหมดสิบคำดังต่อไปนี้ค่ะลูกคำที่หนึ่งคำว่าเทวันให้เด็กๆสังเกตเฉพาะพยัญชนะตัวสะกดที่เป็นตัวสีแดงนะคะอันนั้นก็คือหลักข้อสังเกตของคำเป็นและคำตายนะให้ดูที่ตัวสะกดที่เป็นตัวหนังสือสีแดงเท่านั้นตัวอื่นไม่ต้องไปดูนะคะต่อไปสองสมัครสมานคำว่าสามมัคคุเทศก์คำที่สี่ดำรง คำที่ห้าโบราณ คำที่หกกระดาษ คำที่เจ็ดขยับขยาย คำที่แปดมหัศจรรย์ คำที่เก้าโลกทัศน์ คำนี้อ่านว่าโลกทัศน์นะคะ คำที่สิบนโยบาย ให้เด็กๆขีดเส้นใต้หรือวงกลมคำที่เป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสีแดงเท่านั้นนะคะ เช่นเทวันอ่ะบอกคุณครูสิ เทวันเป็นลักษณะของคำเป็นหรือคำตายลูก บอกครูสิ เทวันยอผู้หญิงสะกดเป็นหลักข้อสังเกตคำเป็นหรือคำตายคะ มาตราแม่กล คำอะไรคะ
คำเป็นค่ะ
คำเป็น
เป็น
หนูก็เขียนว่าเทวันวงเล็บคำเป็น แค่นี้เอง เข้าใจยัง เข้าใจยังคะ อ่าไม่ต้องมาแบ่งเป็นสองคอลัมน์เหมือนครูนะ ให้เด็กๆเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบยาวไปเลยค่ะ สมัครสมาน สมัครใช่ไหมคะ กอไก่สะกดเนาะ เป็นเสียง หนูก็ไปดูว่าสมัครสมานกอไก่สะกด มันจัดอยู่ในลักษณะคำเป็นหรือคำตาย แค่นี้เอง โอเคไหม โอเคไหมคะ อ่า วันนี้เป็นกิจกรรมในส่วนของอ่าแบบฝึกหัดนะคะ ในสมุดเนาะ ไม่มีใบงานนะคะ วันนี้ไม่มีใบงานเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมในส่วนของแบบฝึกหัดในสมุด แล้วก็ทำส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะคะสำหรับนะคะบทเรียนออนไลน์นะคะวิชาภาษาไทยในวันนี้เรื่องคำเป็นและคำตายนะคะ คุณครูก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ